มาม่วนนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
บ่มีพิษภัยกับภัยทั้งนั้น มีแต่ความมันและสนุกเฮฮา อาหารอร่อยที่พวกเราสรรหา มีแต่แนวแซ่บๆและมากินนำกัน รวมทุกข์ร่วมสุขและสนุกกันไป มีแต่ความจริงใจและให้กับทุกคน ปัญหาทุกอย่างที่พวกเราผ่านพ้น จึงมารวมตัวตนเป็นสามสลึง โอละนอเฮาฮักแพงกัน จะไม่ยอมทิ้งกัน นะสามสลึง สามสลึงพวกเฮามักมวน อาจจะเว้ากวนๆแต่ไม่มีพิษภัย ถึงบ่เต็มบาทแต่เราก็เต็มใจ จับมือกันไปนะสามสลึง จับมือกันไปนะสามสลึง บ่มีผิดมีภัยกับไผทั้งนั้น มีแต่ความมันและสนุกเฮฮา อาหารแซ่บๆที่พวกเฮาค้นหา มามาเด้อมา มากินข้าวนำกัน สามสลึงพวกเฮามักมวน อาจจะเว้ากวนๆแต่ไม่มีพิษภัย ถึงบ่เต็มบาทแต่เราก็เต็มใจ จับมือกันไปนะสามสลึง จับมือกันไปนะสามสลึง ยาวยาวพี่น้องยาวคำว่าสามสลึง บ่มีผิดมีไพ่กับไผ มีแต่มวลอย่างเดียว เด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ adisornfamily ครับผมนะวันนี้พา เอฟ ซี ออกมานอกสถานที่นะมา outdoor กันนะครับผมนะ ตอนนี้ผมอยู่ที่นะครับจังหวัดสกลนครนะครับ อยู่บริเวณโครงการประตูระบายน้ำลำน้ำพุงลำน้ำก่ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริครับผม โหเป็นประตูน้ำที่ใหญ่มากเลยนะครับ เคยแต่ขี่รถผ่านไปผ่านมานะครับไม่มีโอกาสได้เข้ามาด้านในนะวันนี้ก็เลยแวะมาดูนะครับว่า มันสวยมากเลยนะครับเวลาเราขับรถผ่านนะครับ ก็ เอฟ ซี ครับ ใหญ่มาก นะ ใหญ่มากเลย เราชมวิวใครที่เคยขี่รถผ่านเนาะแถวๆก่อนจะถึงตัวอำเภอโคกศรีสุพรรณท่านจะผ่านตรงนี้นะครับ ด้านหน้านู้นนะฮะ จะมีสะพานอยู่ตรงนู้นนะฮะแล้วก็จะมีร้านกาแฟแล้วก็มีโรงแรมหรือรีสอร์ทอยู่ด้านนู้นท่านจะขี่รถผ่านตลอด ประตูจะอยู่ขวามือนะครับประตูวันนี้ผมมีโอกาสได้เข้ามาข้างในเดี๋ยวมาดูบรรยากาศพร้อมกันนะฮะว่ามันยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะครับไปชมกันเลยครับตอนนี้ผมตื่นตาตื่นใจมาก มองลงไปข้างล่างแล้วหวาดเสียวมากเลย ข้างล่างโอ้โหสูงมากทุกคนตอนนี้ก็ลมแรงด้วยนะบรรยากาศดีนะฮะเดี๋ยวมาดูบรรยากาศด้านล่างกันนะครับ กลับกล้องให้ เอฟ ซี ดูก่อน คุณผู้ชมครับ โอ้โห มันสูงมากเลยทุกคนดูบันได บันไดที่เขาทำไว้ด้านข้างสำหรับไต่ลงไปข้างล่าง โอ้โหเห็นแล้วหวาดเสียวมากได้ยินเสียงน้ำนะครับ ได้ยินเสียงน้ำมาดูฝั่งนี้กัน ไม่รู้อยู่ประตูไหนอ่ะ หวาดเสียว สูงมาก น่าจะตึกประมาณ สี่ชั้นนะครับ เราได้ยินเสียงน้ำนะทุกคน โอ้ มันน่าจะอยู่ข้างล่างเรา น่าจะอยู่บริเวณพื้นข้างล่างตรงนี้ โอ้นี่ไง โอ้โห น้ำ ปล่อยน้ำนะครับ ไม่รู้ว่ามีปลาอะไรบ้างนะครับ ฝั่งนู้นนะครับน้ำไหลลงมา ลำน้ำก่ำนะครับ น้ำก่ำน้ำพุง ฝั่งนู้นน่ะ คุณดูเอาว่าประตูระบายน้ำสูงขนาดนี้นะครับ ประมาณข้อตรงนู้น แล้วลงไปนู่นอีก แสดงว่าลึกมาก เห็นแล้วก็ โอ้โห ได้ยินเสียงน้ำนะครับ แล้วก็สามารถยกประตูสูงได้ถึงนู่นเลยนะฮะไม่รู้ว่ากี่ตันนะครับ ประตูระบายน้ำเนี่ยนะหวาดเสียว ได้ยินเสียงเปิดฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้ไม่ได้ยิน ฝั่งนี้ค่อยครับ แต่ก็ลึก ลึกมาก ลึกมาก มีอยู่ มีหนึ่ง มีสอง มีสาม สี่ ห้า นะครับ ห้าบานนะครับ ปล่อยแค่ฝั่งนี้นะ ฝั่งเดียวนะครับ ดูปริมาณน้ำด้านในนะครับ คือเยอะมากเลย เป็นประตูระบายน้ำ เป็นฝายชะลอน้ำนะครับ มาดูบานนี้นะครับ บานนี้ไม่ได้เปิดนะครับ เขาเปิดแค่สองบานนะครับ ทุกคน เปิดแค่ฝั่งขวาสองบานนะครับ มีทุ่นเชือกห้อยกระป๋องอะไรไว้สักอย่างหนึ่งครับ ไม่รู้ว่าเขาตกปลาหรือเปล่านะดูน้ำ ก็มีน้ำซึมมานิดหน่อยนะ น้ำซึมมานิดหน่อยอยู่บริเวณข้างปี๊ดๆนิดหน่อย ลมมาก ลมแรงมากเลยทุกคนนะ ลมแรงมากเลย อันนี้ก็เหมือนกันครับ คือปริมาณน้ำมันหนาแน่นมากนะครับ โห การครั้งแรกที่เข้ามาครับทุกคนครับ ไม่เคยเข้ามาจริงๆครับ นี่เป็นครั้งแรกครับ เห็นไปพร้อมกันกับ เอฟ ซี ทั่วโลกนะฮะ เห็นพร้อมกันกับ เอฟ ซี ทั่วโลกนะฮะฝั่งนี้น้ำเยอะแล้วก็ฝั่งนี้ที่เขาปล่อยมาแล้ว ก็คือออกไปสู่คลองธรรมชาตินะครับ ใครที่มากินกาแฟหรือว่ามาพักที่รีสอร์ทแห่งนี้ก็น่าจะได้ชมวิวตอนกลางคืน เพราะว่าเขาจะเปิดไฟสวยนะครับ เปิดไฟสวยๆ สุดยอด ก็ ถือเป็นพัฒนาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้นะครับทุกคนเพราะว่า ชุมชนก็ได้ประโยชน์นะครับนะก็ มีร้านอาหารร้านอาหารด้วยนะครับถ้าทำดีๆถ้ามีอ่าเขาเรียกอะไรทำสวนสาธารณะ ด้วยเนี่ยจะสุดยอดมากเลยถ้ามีสวนสาธารณะอยู่ใกล้ๆกับ ประตูระบายน้ำนะครับหนึ่งก็คือเราได้ชมวิวครับสอง คนเรามันจะมีความรู้สึกอย่างหนึ่งก็คือชอบอยู่ใกล้แหล่งน้ำจะสังเกตว่าเวลาเขาทำสวนสาธารณะเขาจะทำมีขุดสระ ทำวิ่งรอบสระหรือว่ามีน้ำตกน้ำพุนะครับเพราะว่ามนุษย์เราเป็น น้ำเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตแล้วก็ เรามีชีวิตมาในครรภ์มารดาแล้วก็ มีน้ำนะครับเหมือนเราว่ายน้ำมาตั้งแต่เกิดนะตั้งแต่อยู่ในท้องแม่นะฮะทุกคนก็เลยอาจจะทุกคนอาจจะมีความรู้สึกมีความ ผูกพันหรือเย็น นะครับในในความคิดของเราเนาะอยู่ใกล้แหล่งน้ำแล้วเย็นอยู่ใกล้น้ำแล้วเย็นนะครับ ก็ประมาณนี้นะทุกคนนะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้แอดอดิศรด้วยละกันนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเก็บบรรยากาศสวยๆนะครับให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะฮะในแต่ละมุมนะครับ
กันไปนะสามสลึง บ่มีผิดมีภัยกับไผทั้งนั้น มีแต่ความมันและสนุกเฮฮาอาหารแซ่บๆที่พวกเฮาค้นหา มามาเด้อมา มากินข้าวนำกัน สามสลึงพวกเฮามักมวน อาจจะเว้ากวนๆแต่ไม่มีผิดภัย ถึงบ่เต็มบาทแต่เราก็เต็มใจ จับมือกันไปนะสามสลึง จับมือกันไปนะสามสลึง ยาวยาวพี่น้องยาว คำว่าสามสลึง บ่มีผิดมีไพ่กับไผ มีแต่มวลอย่างเดียว เด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีทุกคนนะครับ ล่าสุดตอนนี้นะครับ แอดอดิศรพา เอฟ ซี ขึ้นมาชมบรรยากาศด้านบนกันนะฮะทุกคน ก็ด้านบนสูงมาก สูงมากนะครับข้างหลัง เป็นอุปกรณ์เครื่องจักรนะครับที่ ยกประตูระบายน้ำนะครับเป็นสีส้มๆนะฮะ อยู่ข้างบน สูงมากเลยทุกคน ฝั่งนี้ก็โห ดูเอาครับ ไม่รู้ตึกกี่ชั้นฮะ น่าจะตึกสิบชั้นนี่แหละนะฮะ โอ้โหหวาดเสียวมาก แต่ก็ปลอดภัยนะปลอดภัยมีบันไดทางขึ้นเรียบร้อยนะ ครับด้านบนครับทุกคน อีกฝั่งหนึ่งมันติดอ่า เขามีตะแกรงเหล็กนะครับ ก็เลยอาจจะไม่ค่อยเห็นวิวต้องดูด้านข้างนะครับต้องดูวิวด้านข้าง ถึงจะเห็น วิวสวยมาก นี่ครับเดิน จะมีบันไดทางขึ้นด้านข้างนะทุกคน ไปลงนะครับคราวนี้ ครับหลังจากที่เราไปชมประตูระบายน้ำเสร็จแล้วนะครับ เราออกมาจากประตูระบายน้ำเราก็จะมีร้านกาแฟนะครับ อยู่ข้างๆตรงนี้นะครับ เราก็มาแวะกินนะครับ นี่ก็เป็นครั้งที่สองแล้วที่มาแวะนะฮะ ก็เดี๋ยวหาสั่งกาแฟทานก่อนนะครับ ไม่รู้เปิดร้านหรือเปล่า เขาบอกว่าให้กดกิ่งนะฮะเรียกพนักงาน นะฮะ กดกริ่งเรียกพนักงานนะฮะ ลมแรงมากเลยทุกคนตอนนี้ นะ ฮึบ กดกริ่ง อ่ะเดี๋ยวรอ เนื่องจากเป็นทางผ่านนะครับ อ่าเขาเรียกอะไร ก็อาจจะ พนักงานก็ น่าจะมีภารกิจด้านใน กินกาแฟเย็นๆก่อนครับช่วง ช่วงนี้นะครับแดดร้อนนะ ไม่รู้ได้ยินป่ะ <laughs> เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะฮะใครที่ ผ่านมาทางนี้ก็มาแวะได้นะคาเฟ่กาแฟสดนะฮะ อยู่ตรงนี้ประตูระบายน้ำครับ ถ้าท่านมาผ่านตรงนี้นะครับนะบ้านไม่แน่ใจว่าบ้านอะไรนะแต่ว่าเมื่อกี้เห็น เห็นติดป้ายทางฝั่งนี้ก่อนถึงสะพานคือบ้านทำไฮนะ มาแล้วนะ
ค่ะรับอะไรดีคะ
อ่าครับ คาปูชิโน่เย็นครับ
ได้ค่ะ
สั่งเรียบร้อยครับตอนนี้ เดี๋ยวรอกินกาแฟก่อนนะ ก็ล่าสุดได้กาแฟมาแล้วนะครับทุกคนอ่าเม็ดทรายคอฟฟี่นะฮะ อ่า ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมา ชมประตูระบายน้ำได้นะครับทานกาแฟนะฮะ บรรยากาศดีครับถ้ามาตอนเช้ากับตอนเย็นจะ สบายสบายนะนะนี่ผมก็มาช่วงเที่ยงนะฮะ พอดีว่างแล้วก็แวบมานะวันนี้ก็ เอากา มากินกาแฟด้วยกันนะครับทุกคนนะเติมพลังสดชื่นนะใครชมคลิป จบแล้วก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับ adisornfamily ลาไปก่อนครับขอไปกินกาแฟก่อนนะครับ